วันนี้พาพี่น้องมาเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อ ให้กับกำลังมุ่งหน้าเข้ามาบริเวณพญาเต่างอย
ขอลาภ
มาขอโชคขอลาภเด้อพี่น้องเด้อ เอาตามผมมาเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตามผมมาครับ ว่ามันสิคือจั่งเฮาคิดบ่ บางเทื่อเฮามาขอโชคขอลาภ เที่ยวก่อนผมพาพี่น้องมาก็เป็นยังบุญอยู่เลยครับ งวดวันที่ 11 พุ้นล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมพอก็สิมีเวลามา ก็มีพี่น้องบอกมาอยู่ดอกครับ แต่ว่าหังบ่ได้มาจักเทื่อ แล้วก็สิมีโอกาสแวะมานี่ล่ะ ออกมาทางหลังนี่เนี่ยเนาะ ไปจั่งใดที่เขาไป
จอดนี่ละ
จอดนี่เนาะ บ่ได้เข้าไปโดนหรอกพี่น้องครับ เอา อันนี้ก็บ่แม่นว่าสิพาพี่น้องอันนั้นดอก แต่ว่าเฮาลองเสี่ยงโชคเบิ่งนะครับว่ามันคือสิคือจั่งเฮาคิดไว้บ่ คันคือเที่ยวก่อนเนี่ยผมว่าเป็นยังบุญอยู่เด้อ องค์ปู่พญาเต่างอยเพิ่นให้โชคให้ลาภอยู่นะครับ มื้อนี้ก็สิมาขอเพิ่งใบบุญเบิ่งเพิ่งบารมีเพิ่นคือเก่านั่นล่ะครับ เนาะ ให้เพิ่นโปรดลูกช้างลูกม้านี่เด้อ มาขอโชคขอลาภ เอา เฮาลงจากรถแล้วก็ไปย่างพุ้นไปหาเบิ่งสิ่งของ แล้วก็เข้าไปหาซื้อธูปซื้อเทียนไปคารวะปู่ตั๊วเนาะ เฮาสิได้ไปหลายหม่อง เอาพี่น้องครับ มาตามผมมาครับพี่น้องครับ ว้าย มาสมาชิกมาจะใส่หลายซะเนาะ สวัสดีจ้า พากันกินหยังล่ะลูก เออ
ปิดเทอมพามาเลาะ
ปิดเทอมพามาเลาะ มาแต่ไสล่ะ
มาแต่มุกจ้ะ
มุกดาหาร เอ้ย เอาพาลูกพาหลานมาศึกษา
ครับ
พี่น้องครับ ตอนนี้ก็มาฮอดบริเวณทางอันพญาเต่างอยแล้วนะครับ บัดนี้ก็เฮาก็ โอ้โห เหลียวไปทางพุ้นเห็นทางคณะกรรมการเพิ่นนะครับ ก็กำลังสิให้ธูปเทียนของทางพ่อออกแม่ตนผู้เพิ่นที่มาขอโชคขอลาภเนาะ แล้วเฮาก็ไปหาบูชาธูปเทียนมาซะก่อนเนาะ แล้วก็เพื่อว่าสิมาถวายนะครับ ปู่พญาเต่างอยเฮานะครับ พี่น้องก็สัญจรไปมา สำหรับมื้อนี้ผมก็มาแต่เช้า คนก็อาจสิบ่ทันมาหลายปานใดนะครับ มาฮอดขอบูชาธูปเทียน แล้วก็มีถาดผักบุ้งพร้อมเด้ ผักบุ้งแล้วก็มีน้ำแดงนะครับ บูชาเพิ่นแล้วก็ถวายปัจจัยนะครับ ทำบุญนำเพิ่นนะครับ พี่น้องครับ อันนี้คือเฮาก็ซอยสร้างนะครับ ในสิ่งที่เพิ่นบูรณะนะครับ ให้องค์ปู่พญาเต่างอยเฮา ให้คนที่นับถือหาเอาไป พี่น้องครับ ไปพู้นมันมีเต็นท์อยู่ทางไกลๆ พุ้นเด้ พี่น้องก็ขอพรอยู่ทางพุ้นก็หลายอยู่นะครับ พี่น้องครับ เที่ยวก่อนนี่ก็โชคหมานอยู่ เที่ยวนี้ก็ขอให้เป็นทางสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อปู่เด้อนะ ก็ขอ
มาเอาดอกไม้
นี่มาเอาดอกไม้เด้ นี่มาเอาดอกไม้ครับ พี่น้องครับ
อยู่ใกล้ๆ กันละเนาะ
อยู่ใกล้ๆ กันนั่นละ นี่ เอา ก็สิ่งที่เฮาขาดบ่ได้ก็คือดอกไม้ธูปเทียนกับน้ำแดง แล้วก็กับธูปอิหยังก็ไปจุดนั่นน่ะ อันเอา
ธูปเสี่ยงโชค
ธูปเสี่ยงโชค แล้วก็เอาพี่น้อง
นำไปเบิ่งเด้อ สิได้ออกตัว
เพราะว่ามันสิ อันนี้ก็เป็นเรื่องสิว่าผมตั๋วก็บ่แม่นเด้ เพราะว่าเฮาขอโชคนำเพิ่น คันเพิ่นให้มาเฮาก็จั่งเบิ่งนำกันว่าเพิ่นสิให้ตัวใด ก็สิมาโทษผมบ่ได้ ผมก็บอกเพิ่นแล้วเด้ คันมันบ่ตรงบ่เป้าก็เพิ่นสิโทษหลวงปู่เด้อ เขาก็เว้าอยู่นั่นนะ <laughs> เอาพี่น้องครับ อันนี้มาฮอดสถานที่แล้วตัวนี้เนาะ นี่เอากำลังเว้ากับพี่กับน้อง เอามานี่ขอพรจากปู่เด้อ เอา นี่ครับ มาขอกราบขอคารวะนะครับ ขอโชคขอลาภในสิ่งที่พี่น้องอยากฮู้อยากเห็นนำผม เพิ่นก็ขอให้โปรดภายในเด้อ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่นปกปักรักษาอยู่ ที่มีจริงก็ขอให้สิ่งที่ผู้ข้าปรารถนานะครับ ก็ขอให้คือจั่งเที่ยวก่อนๆ นี้เนาะนะครับ เที่ยวนี้ก็หวังว่าชื่อเสียงปู่ก็คือสิบารมีของปู่ ก็คือสิให้ผมกับญาติๆ พี่น้องที่มาสมหวังอยู่แล้วเนาะ เอาสาธุ สาธุ นั่น เอาถวายแล้วเด้อ เอา อันนี้มันน้ำแดงนะครับ น้ำแดงกับผักบุ้งนะครับ เพิ่นว่าพญาเต่านี่เพิ่นก็กินผักบุ้งเด้ล่ะ นั่นครับ เอา อันนี้ก็คือจั่งพิธีการผมพาครอบครัวนะครับ พาลูกเมียนั่นล่ะไปนะครับ ไปเห็นนะครับ ในสิ่งที่พี่น้องเคยไปกราบไปไหว้ เอา อันนี้แม่บ้านลาวสิเฮ็ดหยังเนี่ย
จุดธูป จุดธูปนำกันค่ะ
<laughs>
จุดธูปก่อน
ครับ
แล้วเราก็สิได้ไปไหว้
ไปไหว้นะครับ พี่น้องถ้าเบิ่งว่าจกไหพุ้นละเนาะ เพิ่นสิให้ตัวใดเฮาก็จั่งไปเบิ่งนำกัน ไปลุ้นนำกันเด้อนะครับ พี่น้องครับ อันนี้ไป อันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีก็ขอเพิ่นอยู่บารมีของเพิ่นนั่นล่ะ ก็ให้เมตตาสงสารลูกสาวลูกมาเด้อ มาแต่กว้างแต่ไกลก็หาว่าซั่นดอก มาขอโชคขอลาภก็ขอให้สั่งคือจั่งผู้ข้า แล้วก็มาเที่ยวก่อนก็ให้ปู่นี่สร้างชื่อเสียงสร้างบารมี คนก็จะได้นับถือลือหา แล้วก็ซาไปเก็ตหัวเมืองพุ้นละ แต่ว่าปู่พญาเต่างอยนี่เพิ่นให้โชคให้ลาภ เอา อันนี้ก็จุดธูปจุดเทียนคารวะเพิ่นเนาะ
ถ้าเบิ่งเลขธูปเนาะจักหน่อยนี่
แม่น มีฮอดเลขธูปเด้อพี่น้องเด้อ สองตัวก็มีเด้
สามตัว
สามตัวก็มีนะครับ พี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นอีก
สาธุ
อีกเทื่อหนึ่ง สาธุ สาธุแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ
สิ่งใดสิ่งหนึ่งอันเป็นบุญต่อองค์ท่าน เราก็มาเชิญพ่อปู่ท่านลงมานะครับ ตะเกียงอยู่ด้านซ้ายเลยสุดๆ เศรษฐีคนใหม่งวดที่จะถึงอาจจะเป็นตัวท่านก็ได้นะ มาเสริมบุญกับท่านด้วยกันนะครับ คนละ 5 บาทก็ได้ 10 บาทก็ได้ ทำให้องค์ท่านเห็นว่าเราได้นำพานะครับสิ่งบุญกุศลมา เพื่อมารับบุญ เพื่อให้เกิดบารมีแก่ตัวพวกเรานะครับ ก็ขอให้การบุญท่านจงสำเร็จนะครับในเส้นทางบุญความโชคดีที่อยากจะบอกนะครับ ครับ ยินดีต้อนรับนะครับ
ยกให้กันเลยท่านผู้ชมนะ
ตอนนี้มีทั้งคุณนายนะครับ แล้วก็ท่านนายตำรวจนะครับ มาแต่เช้าเลยนะครับ หลายคณะกันละนะครับ วันนี้นะครับ ก็ได้ประกาศที่ประกาศมานะครับ ทั้งอุดรดีนะครับ มาเปิดประตูโชคนะครับ
อธิษฐาน
เนาะ สัก 10 บาท 5 บาท มาร่วมบุญเพื่อจะเติมบุญของเราเองนะครับ คำว่าโชคดีมาเกิดได้ด้วยบุญ คำว่าสำเร็จมาเกิดได้ด้วยบุญ และมีแรงศักดิ์สิทธิ์นี้ องค์ท่านได้นำบุญใหญ่มารอเราแล้วนะครับ เราก็ได้มีโอกาสแล้วก็มาเสริม
สามตัว
นะ เสริมบุญเราครับ ไปด้านซ้ายเลยครับ ไปด้านซ้ายเลยนะครับ
อีกตัวหนึ่ง
เด็กๆ หยิบเอาเลยครับ เด็กๆ หยิบเอาเลยครับ
พี่น้องเบิ่งนำกันนี่แหละครับ ผมบอกคนเด้ คนเขาเลยเขาเลยอยู่นี่ แต่มันได้หนึ่งขึ้นมาคือเก่า ครับ
114
114
ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ
นี่ครับ พี่น้องครับ
ขอพรจากเทพองค์ใหญ่
114
นะครับ ที่มีผู้คนมากมายนะ หลั่งไหลกันมาทุกวันเลย
แม่นบ่แม่น มันก็ขึ้นอยู่กับหลวงปู่เพิ่นสิให้มาเด้อ
ตกแรงๆ
ขอพรเพิ่นเด้ แต่ก็มาขอ
ถือว่าวันนี้
ให้เพิ่นได้โปรดได้ผายแล้วก็ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง หรือหลวงปู่พญาเต่างอยยังสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในขณะนี้ ผู้ข้าขอให้สร้างชื่อสร้างเสียงให้กับองค์พญาเต่างอย อย่าให้คนเว้าในสิ่งที่บ่ดี ให้โชคให้หมาน ขอเพิ่นเบิดแล้วเด้ เพิ่นสิให้จั่งใดก็แล้วแต่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ อย่ามาโทษผมเด้ เอาฝากไว้สำหรับพี่น้องผู้ที่เบิ่งอยู่นี่เด้อ
อยากร่วมบุญก็มา
114
นะครับ ฝากเอาไว้ชื่อเรา
114 ครับ
ฝากเอาไว้บ้านเลขที่กับท่านได้เลย เปิดประตูโชคเอาไว้
สองตัวเด้อปู่เด้อ
ไม่แน่แจ็คพอตอาจจะเป็นของเราก็ได้ ใครจะรู้ได้ เรามาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ได้หมดทุกอย่างครับ เกิดขึ้นตรงนี้เลยครับท่าน เอาบ้านเลขที่ของเราเด้อ เอาบ้านเลขที่ที่เราหลับเรานอนนั่นแหละนะ การสวดอีกพิธีกรรมหนึ่งนะครับ ที่จะสวดเสริมบุญให้แก่ท่าน เข้าประตูโชคของพญาเต่างอยนะครับ
อีกเทียหนึ่งนะพี่น้องเนาะ อ้าว คนกันไป
ถ้าเกิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เสี่ยงโชค เสี่ยงโชค อันนี้ ปู่เพิ่นสิให้เด้อ
แล้วออกจะได้แล้วเรามาตั้ง10 ครั้งเราก็ไม่เห็นอะไรสักอย่างนะ
ปู่พญาเต่างอยเพิ่นสิให้นะ
ครับ
มา
จะมาเป็นร้อยครั้งก็ไม่ได้ มันอยู่ที่เส้นได้
เลข
ที่มันบังอยู่
เลข
บางคนเอามาแล้วเอาไม่เป็น
หนึ่งนี่
รีบไหว้รีบกลับ
เลข 7
แต่ก็ยังก็ตะโกนออกไปว่าขอสัก30
7
ล้าน
เลข 7
มันเป็นไปได้หรือเปล่าไม่รู้
หนึ่งหรือเจ็ด
แต่ผมคิดว่าคนที่มารับโชคนะเขามารับที่ตรงนี้ตรงที่
เลข 7
เจ็ดบ่เอาเจ็ดเอา17
อาจารย์พูดนี่แหละ
เอาเบิ่งซอยกันเด้อผู้ใดเห็นเป็นเลข
ฉันอยากให้ท่านได้เห็นว่า
ผู้
หยังค่ะ
ต้นนี้
ใดเฮ็ดไปเลขหยังเด้อ
กำลังพาท่านไปสู่โชคดีก็อย่างไร
เบิ่งซอยกันพี่น้องก็ถือว่าผม
และขอได้ชื่อท่านครับ
ตัวพี่น้องอันนี้เพิ่นให้มากะเฮาก็
แต่ได้บุญเลยครับคนที่มาเปิดโชค
เบิ่งตามที่เพิ่นให้มานั่นแหละครับ เบิ่งซอยกันพี่น้องเข้าใจเนาะ
มาจากอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับเนาะ
ครับ
นะครับเดี๋ยวท่านจะมีสายกฐินตรงหน้านั้นพันรอบปลายไม้บุญเลยครับเดี๋ยวอาจารย์จะขอคุณบารมีพระยาดอยเปิดโชคให้แก่ท่านนะครับ
เออ
ที่เทโรนินัชชานิติสัพพะสิทธิภวันตุโว
วันนี้มาเบิ่งเลขธูปพี่น้องครับ
พุทธกัสสะโกมยิติโกมยิติโสกาเสโกติยโสโส
เลขหยัง
กายะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อันนี้เป็นเลขธูปของอาจารย์ใหญ่เนาะค่ะเนาะ อยู่ไสล่ะบัด นี่ค่ะ
อิมังปะเตพุทธปัจจโต
932เนาะค่ะเนาะ
มายัง
เป็นเลข
อิมังปฏิทิเม
932
ธัมมังปฏิทิ
ค่ะ
อันนี้เป็นเลขธูปเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เมยะเตมะหังพุทธังพุทเท
เลขมาจุดธูปเลยครับ เอาพี่น้องครับเอาได้ไปและเด้อตัวดีก็ได้พี่น้องเด้อ932นะครับเป็นเลขธูปเลย เลขธูปขอพรจาก ปู่พญาเต่างอยแล้วนะครับสิโศกบ่โศกก็ขึ้นอยู่กับหลวงปู่สิให้เด้อ ปฏิว่าใหญ่หนาย่านมาแล้วบ่บอกพี่น้องอ่านคันถึกก็ดีคันบ่ถึกอย่ามาจมให้ผมนะจมให้ปู่พุ่นเลย <laughs> เอาวันนี้พี่น้องครับก็สิเลาะเบิ่งเลาะรอบข้างนะครับพี่น้องเนาะอันนี้ก็
สาธุขอพรเพิ่น
ขอพรจากปู่ก่อนนะครับก่อนสิย่างไปเลาะเบิ่ง สถานเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
ไหว้ ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเนาะ FC
เป็นความสุขความเจริญนะครับหลายปีดีดักกะพี่น้องกะมา ตุ่มมาห่มทำบุญอยู่บ่เศร้านั่นละกะลูกหลานกะดรุนจังได้มาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีกิ่งอยู่ในบริเวณนี้จง รักษาลูกหลานในเด้อขอพรเลยก็ขอให้สมความมุ่งปรารถนาอันนี้เป็นบริเวณรอบทั้งข้างเลยพี่น้องเด้อ นี่ บริเวณรอบทั้งข้างเพิ่นตกแต่งได้ดีดีพี่น้องเด้อ นะครับมาพี่ละเลาะๆมาทางหลังผลมีสะพานมี
มีน้ำตกเด้
ยังน้ำมีน้ำตกสันตัว เพิ่นเฮ็ดขึ้นกับสถานที่บ่หลายปานใดหรอกแต่ว่ามันแห่งงามนั่นแหละพี่น้องครับ
ปิกนิก
นั่นเอาพุ่นมาทางพี่พี่น้องครับ เบิ่งความสวยงามเพิ่นประดับประดานะครับสำหรับ ปู่พญาเต่างอยเฮาเนาะ ก็ผู้ใดมาก็ได้โอ้ยได้ถึงแต่ มาชมความสวยความงามก็ได้สิ่ง ที่พี่น้องปรารถนาไปมันก็โศกบังบ่โศกบังเนาะก็บางครั้งบางคราวพี่น้องเพิ่นบอกไปแล้วก็บอก ก็โศกไผโศกมันคือว่าล่ะผู้ซื้อผู้บ่ซื้อ จับหน้ากับหลังก็แล้วแต่ตะเนาะ <coughs> เพราะว่า
ย่างมาเบิ่งบริเวณเด้
ยังบริเวณทางหลังพี้ละ ทางหลังพี้
ต้นไม้
ต้นไม้ต้นบักใหญ่เขาเจ้ายกมาแม่ท่านผู้ชมครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เพิ่นจะบ่ เจ้าเพิ่นยกมาได้จังได๋ แต่กี้บ่มีนี่เป็นเปลี่ยน อันนี้เป็น อันนี้หลัง ทางหลังพุ้น พญาเต่างอย อีปู่เต่างอยเฮา ปู่เต่างอยเห็นแต่ทางหลังเนาะ ย่างไปเลาะหั้นเลาะนี่พี่น้อง ก็เลยเอาสิ่งที่สวยงามและก็เป็นประโยชน์ต่อพี่ต่อน้อง เห็นแล้วผู้บ่ทันเห็นก็ให้เบิ่งนำภาพนี่ก็ได้เนาะ เพราะว่าผู้คนเคยไปเพิ่นก็เห็นแล้วล่ะ แต่ว่าผู้บ่เคยไปก็เอา ก็ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็พุ้นละจากกันไปเอาไว้งวดหน้า จังสิมาขอใหม่ แม่นผ่านไปผ่านมานะครับ โชคบ่โชคก็ขึ้นอยู่กับปู่นั่นละ เอา ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษากันแล้วกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย